ยังมาบอกเลยมันยังนอนไป
สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างระยะสั้นว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเด่นล่างระยะสั้นเพิ่นให้1ได้พี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า1คือเก่า1อะไรดีว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้นำเพิ่นค่ะ สำหรับแนวทางเด่นล่างระยะสั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องแนวทางเด่นบนบานจากเด่นล่างมาเด่นบน เด่นบนงวดที่แล้ว ให้4มาก็จริงเนาะพี่น้อง แต่ว่ามาหลักร้อยเนาะจ้าเนาะมาตามต่อจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่5ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ หาอะไรดีว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทาง เด่นบนเนาะค่ะเนาะ หาตัวเดียวแข็งๆล่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์รัฐ เนาะค่ะเนาะเกตแก้วศิริว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นว่า เด่นล่าง VIP ว่าซั่น3กับ5มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น เอาผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง V8 ว่าซั่น2ตัวเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า53 57 58 63 67 72 75 และ 85 พี่น้องเพิ่นบอกว่าเน้น75 57ตัวเดียวว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์หลักเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทาง หน่วยล่างเนาะค่ะเนาะหน่วยล่างหนูน้ำสมายเนาะจ้ะเอา8กับ2เพิ่นมาใส่เด้อพี่น้อง หน่วยล่างตัวที่5 4 5 7มาตัวใดตัวหนึ่งหน่วยล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางหนูน้ำสมายหลักหน่วยล่างเนาะจ้ะ หลัก10ลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่หลัก10หนูน้ำสมายอยู่ที่397เนาะแม่นบ่วิระวังเบิ่น77เด้อพี่น้องหน่วยกับ10ตรงกันเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเว็บคนรักงูเนาะพี่น้องน้องงวดที่แล้วเข่า53เด้อพี่น้องงวดนี้มาตามต่อจ้าเลขเด่นอยู่ที่753 856เลขชนกันอยู่ที่5เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า78 75 76 58 55 56 38 35และ36เนาะพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นเพิ่นบอกว่าแม่นมากว่าซั่นพี่น้องเด่นอยู่ที่7เนาะค่ะ17 27 37 87และ97เอามากับพิจารณานำเพิ่นได้พี่น้อง มื้อนี้มีตำลาวเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดรอแนวทางตำลาวก็แคปหน้าจอเอ้ยกดติดตามไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางตำลาวเนาะค่ะเนาะวันนี้เจอกันที่ตำลาวเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสุดจัดปลัดบอกว่าซ่านพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ เด่นนาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า179แนวทางสุดจัดปลัดบอกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ ตั้มมาตามสัญญาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสรุปบนล่างว่าสั่นมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มา32 72 92 35 75 95เด่นเลขวิ่งบนล่างอยู่ที่7กับ9เน้นๆคือ75กับ95ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้สำหรับแนวทางสรุปบนล่างอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10บนแอดต่อกฤษณะเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าสูตรเก่าเนาะพี่น้องงวดที่แล้ว10บนแต่ว่ามาหน่วย เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้3งวดนี้เพิ่นให้มา2ตัวพี่น้อง4กับ6มาตัวใดตัวหนึ่งเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แนวทางอาจารย์ต่อกฤษณะเลขเด่นเพิ่นกับเขาดีเด้พี่น้องแนวทางอาจารย์ต่อกฤษณะเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่น10หน่วยบน S19 มาเบิ่งจากงวดที่แล้ว4 5 6มาหาเนาะจ้ะงวดนี้7 8 9เพิ่นบอกว่าเด่นสุดๆคือ81 91และ92ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทาง S19 เนาะค่ะเนาะเด่น10หน่วยข้างเทิงเลยพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์สมยศหรือว่าถนนสายบางนาตราดเนาะจ้ะ972ตัวเน้น916 307ตัวรอง51 70 52เป็นตัวรองคือกันเนาะจ้ะอันนี้2ตัวคือแนวทางล่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางอาจารย์สมยศหรือว่าถนนสายบางนาตราดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวคุณหญิงงามฤทัยว่าซั่นพี่น้องจ้ะ97ตัวเดียวเน้นๆคุณหญิงงามฤทัยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขศาลเจ้าเลขศาลเจ้าบอกว่างวดนี้15ว่าซั่นพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาแล้ววิ่งลูดเม็ดเดียวเน้นๆของเอื้อยหลาเนาะจ้าเอื้อยหลาบอกว่าลูด4 4 1เม็ดเดียวว่าซั่นเอื้อยหลาว่าเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเอื้อยหลาก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นฟันมาตัวเดียวนะพี่น้อง41ว่าซั่นจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเแนวทางล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นเข้า11ของแท้เด้อพี่น้องแอดทอนเนาะจ้ะงวดนี้93 90 30 92และ32บ่แม่นถึงเวลา30แล้วบ่พี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้สำหรับแนวทางล่างเด่นบนล่างเด่นบนก็มาให้แล้ว2ตัวล่างก็เอามาให้แล้วงวดที่แล้วเข้าจริงเนาะค่ะเนาะแอดต่อจิสนะสูตรนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสับซ้าย10หน่วยบนล่าง เด่นอยู่ที่7 1 2 3บน7ดิน9ว่าสั้นข้างบน76 77ข้างล่าง92และ93เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางสับซ้ายว่าสั้นพี่น้องจ้าเอาพิจารณาได้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหวยลาทาว่าสั้นพี่น้องจ้าเพิ่นให้มางวดที่แล้วเพิ่นหลุดมาตามต่อว่างวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่พะนะเพิ่นว่าเนาะเด่น7กับ2เนาะจ้ะ791 792 720 750 2ตัวอยู่ที่25 27 29 205พี่น้องหวยราทาเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวบนตรงแนวทางบ่าวไทยย่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า89 81 83และ85เนาะค่ะเนาะ2ตัวบนตรงๆแนวทางบ่าวไทยย้อเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวาสนาเก่าสั่นวาสันพี่น้อง75กับ78พี่น้องผู้ใดมักแนวทางวาสนาเก่าสั่นเนาะมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ตัวหลักอยู่ที่124ว่าสั่นพี่น้องแนวทาง ไทยรัฐเดลินิวบางกอกเดย์บางกอกทูเดย์เนาะค่ะมาจับมัดโฮมกันพี่น้องระวังเบิ้ล22 33 44ว่าสั่นชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายเดี๋ยวแนวทางมาตัวค่าว่าสั่นสูตรของใบจริงว่าสั่นงวดนี้เด่น4กับ5เนาะจ้ะสูตรเขาเจ้าเฮ็ดออกมาเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับผู้ใดรอแนวทางมาตัวค่าเอาไปพิจารณาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ4กับ5มาตัวใดตัวหนึ่งบ่บนกลางเนาะค่ะเนาะสูตรมาตัวค่าเนาะจ้ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า